สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้ไป8มาแรงนะครับผมก็ได้เข้านะครับ8มาจริงๆนะครับเนาะแล้วก็สำหรับเลขท้าย3ตัวนะครับก็ให้ไป087นะครับสำหรับคนที่เอาไปเสี่ยงโชค ก็ได้เข้ากันนะครับเนาะสำหรับ87นะครับกับเลขทดลองออก สำหรับวันนี้นะครับมาแล้วนะครับมาแล้วกับเลขทดลองออก งวดประจำวันที่16เมษายนพุทธศักราช2568นะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับ สำหรับเดือนเมษางวดนี้9มาแรงนะครับเนาะวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปติดตามกับเลขทดลองออกแต่ระวังออกจริงนะครับ ในงวดวันที่16เมษายนมาแล้วนะครับไปรับชมและไปติดตามกับการทดลองออก จากทางช่องช่างนุพารวยพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
นั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันค่ะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการ เสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
968 968 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก 968
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่5ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
051 051 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก051
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
102 102ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก102
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่2และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
467 467ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก467
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว1ครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6และหลักที่3นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว อะไรนะ
เลขทดลองออกรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16เมษายนพุทธศักราช2568เลขที่ออก 90 90 ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวงวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 90
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่1เงินรางวัลรางวัลละ6ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลค่ะ เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสง ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 738607 738607 ฟังอีกครั้งค่ะ เลขทดลองออกรางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2568 เลขที่ออก 738607